สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนอัปเดตอีกหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเลยครับ เส้นทางนี้นะครับก็คือเส้นทางลัดจากอำเภอภูเรือนะครับ มุ่งหน้าลงสู่อำเภอท่าลี่ ซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่ GPS มักจะแนะนำนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางท่องเที่ยวสู่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางลัดจากอำเภอภูเรือมุ่งหน้าลงที่อำเภอท่าลี่ และต่อจากอำเภอท่าลี่ไปที่อำเภอเชียงคานครับ ปัจจุบันนี้เส้นทางนี้มีความเสียหายหลายจุดเลย และเส้นทางนี้ยังคงอันตรายครับ เพราะฉะนั้นปีนี้โด่งจะพาทุกคนอัปเดตเส้นทางนี้กันว่าปัจจุบันนี้จะอันตรายขนาดไหน และในฤดูหนาวเนี่ยต้องระวังอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับกับเส้นทาง 2399 เส้นทางลัดภูเรือท่าลี่ครับสำหรับวันนี้ไปชมเส้นทางนี้พร้อมกันครับ ไปครับ ก่อนที่โด่งจะพาทุกคนนะครับ ได้ชมความสวยงามของเส้นทางนี้ แล้วก็ความอันตรายในเส้นทางนี้ในขาลงนะครับ โด่งจะให้ดูความสวยงามในช่วงขาขึ้นก่อน เราจะเห็นว่าโอ้โหเป็นเส้นทางที่ตรงลงจากเขายาวมากๆเลยนะครับ และอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะฮะในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับ ก็คือเส้นทางนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยหมอกนะครับ ซึ่งตอนนี้เกือบประมาณ8 โมงเช้าแล้ว ซึ่งตอนนี้หมอกด้านบนก็ยังหนาอยู่นะครับ แล้วก็หมอกเนี่ยจะหนาเป็นช่วงๆเลยนะครับ ในบางช่วงเนี่ยถ้ายิ่งอากาศบางวันที่ความชื้นดีนะครับ แล้วก็อากาศหนาวแบบพอดีพอดีเนี่ยโอ้โหหมอกหนาแบบมองไม่เห็นเลยฮะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสได้เดินทางมาในช่วงเวลากลางคืนนะครับโอ้โห ทั้งมืดทั้งเปลี่ยวนะครับ แล้วก็หมอกลงแบบนี้เนี่ยโอ้โหทัศนวิสัยการขับขี่เนี่ยแย่มากๆเลยนะครับ นี่ฮะจะเห็นนะครับว่าความชันในเส้นทางนี้เนี่ยโอ้โหในกล้องเนี่ยกับเส้นทางจริงเนี่ยเส้นทางจริงจะชันกว่าในกล้องนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยให้จินตนาการเพิ่มขึ้นสักประมาณสัก 20% นะฮะ ซึ่งแค่เนินแรกตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าชันมากแล้วก็ขึ้นยาวต่อเนื่องนะครับ ขาขึ้นไม่อันตรายแต่ที่อันตรายคือขาที่ลงมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าความอันตรายของเส้นทางนี้กับจุดอันตรายในเส้นทางนี้ ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้โด่งจะพาทุกคนไปเห็นพร้อมกันเลยครับ
ชีวิตคือการเดินทาง หลากหลายเส้นทางให้เดินไป ชีวิตที่ไม่ต้องเหมือนใครก้าวไปตามหัวใจของเราเองภาพที่คุณเห็นคือสิ่งที่ผมเห็น จะร้อนหรือหนาวเย็นเที่ยวไปด้วยกันชีวิตสุดโต่ง
นี่คือจุดที่หมอกหนามากนะฮะในเส้นทางแล้วก็ดูโอ้โหความสวยงามนะครับแสงแดดสะท้อนกับหมอก แทบมองไม่เห็นเลยนะฮะนี่ถ้ามีรถสวนลงมานะครับแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยโหอันตรายนะฮะ ความสวยงามที่แฝงด้วยความอันตรายจริงๆครับ แดดส่องตรงกล้องเป๊ะเลยนะฮะ เข้าตาแบบเต็มๆเลยฮะเนี่ยแล้วเราก็ทะลุชั้นหมอกขึ้นมาก็หมดเลยนะฮะ นี่คือความอันตรายคือบางทีเราขับมาแล้วเราไม่เห็นนะครับว่ามันเป็นชั้นหมอกอยู่ พอมาถึงชั้นหมอกเนี่ยเราอาจจะมีรถที่จอดขวางหรือจอดเสียอยู่ก็ได้นะครับทุกคน
คุณกำลังมองหาของขวัญที่ไม่ซ้ำใครอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้กับงานปั้นตุ๊กตาโมเดล ตุ๊กตาหน้าคล้าย ที่ให้คุณมอบให้กับคนพิเศษของคุณ ได้ในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันครบรอบ วันแต่งงาน วันรับปริญญา วันเกษียณ และวันพิเศษของทุกคนในครอบครัว สนใจทักหาจอยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะครับรถเราวิ่งอยู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 21 นะครับ เราออกจากอำเภอภูเรือมุ่งหน้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดเลยด้วยถนนหมายเลข 21 นะครับด้านหลังกล้องเราก็คือเส้นทางที่เรามุ่งหน้าออกจากอำเภอภูเรือนั่นเองนะครับ พอเรามาถึงกิโลเมตรที่ 375 นะครับเราจะเห็นป้ายด้านซ้ายแล้วก็ด้านบนแบบนี้เยอะๆเลยนะครับ พอเรามาถึงตรงนี้เราจะเห็นป้ายว่าเลี้ยวซ้ายไปที่อำเภอท่าลี่นะฮะเราก็เตรียมเปิดไฟเลี้ยวได้เลย เนื่องจากว่าทางเลี้ยวซ้ายนะครับอยู่บริเวณหัวโค้งถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวไว้ก่อนจะปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเข้าโค้งมาแล้วค่อยเปิดเนี่ยอันตรายมากนะครับ นี่ฮะเลี้ยวซ้ายไปที่ถนนหมายเลข 2399 นะครับพอเราเลี้ยวเข้ามาปุ๊บจะเห็นป้ายเตือนเลยนะฮะว่า เส้นทางนี้เป็นทางโค้งลาดชันนะครับรถไม่ชำนาญเส้นทางรถบัส รถบรรทุกควรหลีกเลี่ยงนะฮะพอเราเลี้ยวเข้ามาเราเห็นป้ายเตือนเยอะมาก โด่งไม่แน่ใจว่าเมื่อสักครู่เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าเป็นภาพย้อนแสงแต่ว่าพอเลี้ยวเข้ามาเนี่ย ป้ายเตือนสีเหลืองแบบนี้นะครับเตือนแบบติดๆกันเลยนะฮะว่าเป็นเส้นทางอันตรายนั่นเอง อำเภอท่าลี่จากจุดนี้23กิโลครับตอนนี้เราเข้าสู่ถนนหมายเลข2399นะครับ นอกจากป้ายเตือนด้านหน้านะฮะเลี้ยวเข้ามาก็ยังมีป้ายเตือนตรงนี้อีกนะฮะทางลงเขาลาดชันนะครับ นอกจากเส้นทางนี้นะครับจะมีความลาดชันแล้วก็นี่ด้วยครับโปรดระวังช้างป่านะฮะ ในบางเดือนบางฤดูกาลนะครับเส้นทางนี้ก็สามารถพบช้างป่าได้นะครับ หลังจากที่เราเลี้ยวเข้ามาในช่วงแรกตรงนี้นะครับเราก็เห็นป้ายเตือนเป็นระยะระยะแต่เส้นทางยังไม่เข้าสู่ช่วงที่มีความอันตรายนะครับ วันนี้โด่งขับรถบ้านเข้ามาเนี่ยน้ำหนักรถบ้านนะครับรวมกับสิ่งที่บรรทุกเนี่ยก็ประมาณ3 ตันนิดๆนะฮะ วันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับเนื่องจากว่าเส้นทางนี้มีจุดที่เสียหายแล้วก็มีจุดที่เบรกยากมากนะครับเป็นรถลงเขายาวลงไปนะฮะถ้ามีรถสวนมันนี่คืออันตรายมากๆวันนี้โด่งเลือกที่จะ ขับขี่เพื่อความปลอดภัยนะครับก่อนเข้าสู่ช่วงเส้นทางนั้นโด่งก็เลือกที่จะปรับเข้าสู่โหมดขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราขับด้วยโหมดขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยเวลาที่ลงเขานะฮะแล้วเราเข้าสู่โหมดเกียร์ที่เป็นเกียร์ manual นะครับหรือว่าเราใช้เกียร์ต่ำในการ change เกียร์เนี่ยรถมันจะมีแรงฉุดมากกว่าการใช้โหมดขับเคลื่อน2ล้อนั่นเองนะครับวันนี้โด่งก็เปิดโหมดขับเคลื่อน4ล้อไว้เลย เดี๋ยวด้านหน้านะครับพอเราเข้าสู่เส้นทางลาดชันเนี่ยโด่งก็จะเริ่มเข้าสู่โหมดเกียร์ manual นั่นเองนะครับ ขับมาสักพักนะครับเราจะเข้าสู่ช่วงเส้นทางที่มีความอันตรายและ หลังจากที่เราขับเป็นทางตรงเข้ามานะครับเนินแรกที่เราจะเจอเนี่ยพอเรากำลังจะขึ้นเนินนะครับเขาจะมีป้ายบอกเลยว่าหลังจากลงเนินตรงนี้แล้วนะครับระวังนะครับเป็นเส้นทางลงเขาลาดชัน3 กิโลนะในช่วงแรก เตรียมตัวก่อนเลยครับตอนนี้โด่งเข้าสู่โหมดขับเคลื่อน4ล้อไว้แล้วนะครับเพื่อเพิ่มแรงฉุดของรถเนื่องจากว่าวันนี้รถเนี่ยโหเราบรรทุกของมาเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ เป็นรถสำหรับแคมปิ้งด้วยมีน้ำมา100 ลิตรด้วยนะฮะน้ำหนักตอนนี้ถ้าเดาคร่าวๆที่เคยชั่งนะน่าจะประมาณ3 ตัน 3ประมาณ3 ตัน 3ประมาณ 3,300 กิโลกรัมประมาณนี้นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่น้ำหนักเยอะขนาดนี้นะครับ เวลาลงเขาที่มีความลาดชันเนี่ยเบรกจะทำงานหนักมากแล้วก็อันตรายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นโด่งจะเลือกใช้โหมดขับเคลื่อน4ล้อเพื่อทำให้เกิดแรงฉุดเวลาที่เราใส่เกียร์ต่ำนะฮะหรือว่าเวลาที่เราใช้เกียร์ต่ำนั่นเอง พอถึงเนินตรงนี้นะครับโด่งจะเข้าสู่ โหมดเกียร์ manual นะฮะนี่เลย พอมาถึงตรงนี้นะครับโด่งจะเริ่มเข้าสู่ โหมดเกียร์ manual นะครับโทษทีนะฮะ เพราะว่าการเข้าสู่โหมดเกียร์ manual เนี่ยก็คือการช่วยลดภาระของการใช้เบรกนั่นเองครับหรือว่าการใช้เกียร์ต่ำนะฮะอย่างเช่นเกียร์1หรือเกียร์2นะครับเพื่อทำให้รถมีการชะลอความเร็วเพื่อลดภาระของการใช้เบรกนั่นเองครับ และเนินข้างหน้าตรงนี้นะครับ พอเราไปถึงเนี่ยมีป้ายเตือนชัดเจนมากๆตอนนี้โด่ง เข้าสู่เนินนี้ด้วยเกียร์3นะครับปล่อยไหลมาแล้วก็พยายามให้เบรกนะครับได้คลายความร้อนที่สุดคือไม่ใช้เบรกเลยนะนี่เราเห็นป้ายเตือนนะครับ ใช้เกียร์เพื่อชะลอความเร็วไม่ใช้เบรกเลยนะครับ เพื่อทำให้เบรกเนี่ยไม่มีความร้อนสะสมนะครับ เห็นป้ายนะครับ ทางลงเขายาว 4 กิโล ตอนนี้โด่งอยู่ที่เกียร์ 3 นะครับ ไม่เหยียบคันเร่งปล่อยไหลมานะครับ พอมาถึงเนินตรงนี้โด่งเข้าเกียร์ 2ฮะ แต่ถ้ารถไม่ต้องหนักเหมือนโด่งเนี่ยก็คือดูความเร็วที่เหมาะสมเอาเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆเหมาะสมเท่าไหร่นะฮะแต่ตอนนี้รถโด่งมันต้องมาที่เกียร์ 2 เนื่องจากว่ารถมีน้ำหนักมากนะครับ มันจะไหลลงเส้นทางชันแบบนี้ด้วยความเร็วมากๆเลยครับ จุดอันตรายจุดแรกนะครับ ก็คือหลังจุดชมวิวตรงนี้นะครับ ซ้ายมือจะเป็นจุดชมวิวนะฮะเราเห็นว่ามีรถจอดชมวิวตรงนี้ แล้วก็โค้งนี้เป็นโค้งแรกที่อันตรายนะครับคือจุดอันตรายเราจะเห็นว่ามีศาลพระภูมิตั้งอยู่ตรงนี้ เนื่องจากว่ามีอุบัติเหตุตรงนี้นะครับ ตรงที่ศาลพระภูมิตั้งตรงเนี้ย มีอุบัติเหตุเกิดซ้ำๆจุดนี้นะครับโด่งว่าน่าจะนับไม่ถ้วนนะฮะจนเขามาตั้งศาลพระภูมิไว้ที่ตรงนี้นะฮะอันนี้คือจุดแรก ที่มีความอันตรายในเส้นทางนี้นะครับ หลังจากที่เราผ่านจุดนั้นมานะครับ รถจะใช้เบรกหนักต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้โด่งเลือกที่จะเหยียบเบรกแบบนี้แล้วปล่อยนะครับ เหยียบเบรก แล้วปล่อยนะครับ เหยียบเบรก แล้วก็ปล่อยนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเหยียบตลอดเวลาแล้วไม่ปล่อยนะครับ เบรกจะสะสมความร้อนจนเกิดความเสียหายได้นะครับ เราเห็นร่องรอยนะฮะมีรถที่ข้ามไปฝั่งนู้นเยอะเลยนะฮะ อุบัติเหตุในโค้งที่แรงที่สุดก็คือตรงนี้นะครับด้านขวาตรงนี้นะฮะตรงที่ป้ายใช้เกียร์ต่ำนะครับ มีรถน้ำมันแหกโค้งลงไปนะครับ ไฟลุกท่วมป่าเลยนะฮะไฟลุกไหม้รถทั้งคัน แล้วก็ป่าตรงนี้เนี่ย ไฟลุกท่วมหมดเลยนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อันตรายนะฮะพอพ้นโค้งมาโอ้โหทะเลหมอกสวยมากครับเพื่อนๆ วันนี้ทะเลหมอกสวยมาก เราลงไปตรงน่าจะเห็นนะฮะด้านขวามือทะเลหมอกสวยมากนะครับ วันนี้โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราปล่อยไปที่เกียร์3นะครับ แล้วก็ พยายามอย่าเหยียบเบรกตลอดเวลานะครับ พยายามให้เบรกได้คลายความร้อน จุดที่อันตรายอีกจุดหนึ่งที่อันตรายมากๆ ถ้าไม่ได้เตรียมตัวมานะครับ ถ้าไม่ได้เตรียมตัวมาแล้วมาเจอ รถที่ขับสวนในจุดนี้ด้านหน้านะฮะรับรองว่ายังไงชนแน่นอนครับ เนื่องจากว่ารถที่ลงไปเนี่ยมีความเร็วนะฮะและรถที่ขึ้นมาเนี่ยเขาพยายามเทคขึ้นมานะฮะก็คือเหยียบเพื่อจะสร้างความเร็วขึ้นมานั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าด้านหน้าตรงนี้ดูให้ชัดๆนะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นเนินที่มองไม่เห็นรถสวนขึ้นมานะครับ เราจะมองไม่เห็นเลย จะเห็นอีกทีคือ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยฮะ จะเห็นอีกทีคือรถที่หักหลบออกมาแล้วนะครับ นี่ฮะ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นหลุมนะครับ เนี่ยถ้าเราปล่อยไหลมานะครับ รถด้านล่างคือตรงเนี้ยมันเป็นเลนเดียวนะเห็นไหมฮะ คือเราลงมาปกติแต่รถที่ขึ้นมาเนี่ยต้องเหยียบเทคขึ้นมานะฮะคือต้องใช้ความเร็วแล้วก็มาหักหลบ ถนนทรุดตรงนี้นะครับซึ่ง ถ้าเราขับขึ้นมานะครับ เราจะไม่เห็นเลยว่าตรงนั้นมีถนนทรุดนะครับ พอมาเจอถนนทรุดหักเลี้ยวขวาออกมาเจอเราจ้าเอ๋เลยครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยหลบกันยากมากเนื่องจากว่ารถที่ลงมาก็ ใช้ความเร็วนะครับรถที่ขึ้นไปก็ใช้ความเร็ว ถ้ามาจ้าเอ๋กันตรงนั้นพอดีนี้โอ้โหหลบกันยากมากเลยครับ สามแยกตรงนี้นะครับขวามือถ้าเพื่อนๆจะไปเชียงคานลงขวามือตรงนี้นะฮะเมื่อแยกเมื่อสักครู่เนี่ยปลอดภัยกว่านะครับโด่งบอกว่าปลอดภัยกว่าก็คือเส้นทางขับง่ายกว่าแต่ส่วนมากนะครับถ้าอยากได้เส้นทางที่สวยงามก็ตรงมาในเส้นทางที่โด่งกำลังพามานะครับ โหขวามือสวยมากๆเดี๋ยวโด่งขอหาจุดที่พอจะจอดรถได้นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนเทควิวหน่อย โหเสียดายมากนะครับวิวข้างบนสวยมากแต่ว่ามันจอดไม่ได้นะครับเนื่องจากตรงนั้นถนนตรงนั้นแคบมากแล้วก็เป็นจุดที่เป็นทางโค้งด้วยนะครับ โอ้โหด้านหน้าตรงนี้ก็ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้จริงๆเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ทางเขาเสียหายถ้าจอดนี่แทบจะปิดเลนเลยฮะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับโด่งไม่มีที่จอดที่มีความปลอดภัยเพียงพอนะครับแล้วก็ตรงนี้นะอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่เลย จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ถนนนะฮะทรุดแล้วแล้วก็เหลือแค่เลนเดียวนะฮะ การเดินทางมาในเส้นทางนี้ในเวลากลางคืนเนี่ยในต้นคลิปเราเห็นว่าโอ้โหหมอกมันหนาจริงๆนะครับถ้ามาในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยอันตรายมากนะครับ เพราะบางทีเนี่ยกว่าที่เราจะเห็นจุดที่มีถนนทรุดแล้วหักหลบเนี่ยบางทีไม่ทันนะครับหรือว่าบางทีหักหลบไปแล้วมีรถสวนมาพอดีเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่สามารถเกิดอุบัติเหตุในเส้นทางนี้นะครับ ตรงนี้ฮะเป็นจุดที่อันตรายที่สุดในเส้นทางนี้ก็คือเมื่อไหร่ที่พ้นเนินตรงนั้นมาแล้วมาถึงจุดนี้นะครับ โอเคตอนนี้ต้องอยู่ที่เกียร์2นะครับพยายามให้รถช้าที่สุด เพื่อนๆเห็นทะเลหมอกด้านหน้าไหมครับสวยมากๆเลย จุดนี้นะครับเราลงเขายาวมากโด่งไม่แน่ใจว่า4หรือ6กิโลนะครับจากจุดนี้นะฮะเราลงเขาต่อเนื่องยาวเลยนะครับไม่มีจุดพักเลย ถนนเสียหายด้วยตอนนี้โด่งลงด้วยเกียร์2นะครับ เนี่ยฮะถนนโอ้โหเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะครับ ถ้าปล่อยไหลลงมารถจะวิ่งลงมาด้วยความเร็วนะฮะโด่งเคยปล่อยไหลนะครับ ถ้าปล่อยไหลเกียร์ดีปกติเนี่ยความเร็วตรงนี้ไปได้ถึง120เป็นอย่างน้อย140เป็น140เนี่ยไปที่ถึงได้แบบง่ายดายมากนะครับแต่โด่งไม่เคยปล่อยให้ถึง140นะโด่งเคยปล่อยไหลจากเนินตรงนี้นะครับลงไปด้านหน้าเนี่ย ความเร็วเนี่ย120ก็กลัวแล้วฮะเพราะว่ารถมันควบคุมไม่ได้นะครับถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเลย ถ้าปล่อยไหลไปยาวกว่านั้นโด่งเชื่อว่าน่าจะความเร็วเกิน140น่าจะถึง140นะครับ นี่ฮะ พอเราลงเดินเขาต่อเนื่องนะครับกลับกลายเป็นว่ารถต้องใช้เบรกหนักเพราะแบบนี้ครับมาเจอกลุ่มเมฆหมอกนะฮะกลุ่มชั้นหมอกที่เราเห็นนะฮะ ซึ่ง รถหนักเนี่ยการใช้เบรกตลอดเวลาแบบนี้อันตรายมากนะครับ ซึ่งลมเบรกเขาจะหมดได้นะฮะ รถเราเนี่ยถ้าเราเหยียบเบรกอยู่ตลอดเวลาก็อันตรายมากนะครับ เบรกสามารถสะสมความร้อน จนทำให้เบรกทำงานไม่ได้หรือเกิดความเสียหายได้นะครับ
ชีวิตคือการเดินทาง หลากหลายเส้นทางให้เดินไป ชีวิตที่ไม่ต้องเหมือนใครก้าวไปตามหัวใจ ของเราเอง ภาพที่คุณเห็นคือสิ่งที่ผมเห็น จะร้อนหรือหนาวเย็นเที่ยวไปด้วยกันชีวิตสุดโต่ง
ตอนนี้โด่งลงด้วยเกียร์2เนี่ยรอบนี่ตี redline ตลอดเลยนะครับนี่ฮะ 3-4 พันรอบ 3-4 พันรอบเลยนะครับต้องคอยเหยียบเบรกแล้วปล่อยแบบนี้นะฮะ เหยียบเบรก แล้วปล่อยนะฮะคือถ้าปล่อยไหลลงเลยเนี่ยรับรองเอาไม่อยู่แน่นอนครับถ้ารถหนักขนาดนี้ แม้แต่รถที่มีขนาดเล็กนะครับถ้าเหยียบเบรกอยู่ตลอดเวลานะฮะเหยียบเบรกอยู่ตลอดเวลาไม่ปล่อยให้เบรกได้คลายความร้อนเนี่ยรับรองว่า อาการผ้าเบรกไหม้เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนครับซึ่งโด่งเห็นหลายคันมาก หลายๆคันมีอาการผ้าเบรกไหม้จนผ้าเบรกติดเลยนะฮะจนผ้าเบรกติดเลย หลายๆคันก็พอเขาได้กลิ่นไหม้ที่หนักจนเขารู้สึกว่ามันกลิ่นมันแรงมากเกินไปเขาก็จอดนะครับถ้าคันไหนจอดทันก็โอเคหน่อย เนี่ยฮะนี่เบรกแทบรถแทบไม่อยู่เลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าทางตรงลงเขายาวมากนะครับ สุดลูกตาในกล้องดูในกล้องดีๆนะครับสุดลูกตาในกล้องเลยนะฮะโอ้โหนี่คือลงเขาตลอดเลยนะครับ ถ้าปล่อยเบรกคือตี redline เลยครับ 3,000 ถึง 4,000 รอบแน่นอน แต่ว่าเราปล่อยให้รอบสูงถึง 4,000 รอบ ในขาลงแบบนี้ยาวๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวเครื่องยนต์เกิดความเสียหาย โอเคเหยียบเบรกแล้วปล่อยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตจากเสียงเครื่องยนต์นะครับ ที่มันดังปุ๊บพอโดดเหยียบเบรกเสียงเครื่องยนต์จะเบาลง ลากเกียร์2ลงเลยครับเพราะว่าเกียร์3ไม่ไหวนะฮะเบรกเอาไม่อยู่ พอมาถึงตรงนี้นะครับเป็นจุดเดียวที่ได้พักเบรกนะฮะ เนี่ยได้พักนิดเดียวนะครับแล้วข้างหน้าเป็นเนินเขาลงยาวเลยนะครับตอนนี้ลงปล่อยไหลด้วยเกียร์3เพื่อทำให้เครื่องยนต์เขาลดภาระหน่อยนะครับ engine ที่เราเบรกลงมาลดภาระเขาหน่อยนะครับ โอ้ตอนนี้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับฝ้าขึ้นกระจกเลยฮะ โอ้โห ฝ้าขึ้นกระจกเลยครับอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเร็วฮะ เดี๋ยวฝ้าก็หายนะครับ นี่ฮะพอเรามาถึงจุดนี้เนี่ยที่จุดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ได้พักนิดเดียวนะครับ ลงปล่อยไหลมาเบาๆเลยครับเพื่อทำให้เบรกมีเวลาคลายความร้อนนะครับ พอมาถึงจุดนี้ฮะโด่งลงมาที่เกียร์2อีกครั้งนะครับ คือไม่เห็นไหมฮะว่าด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เป็นทางตรงลงเขายาวสุดๆเลยฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ตอนนี้โด่งก็เริ่มที่จะเริ่มเบรกนะครับเริ่มที่จะใช้เบรกแล้ว เนื่องจากว่า เมื่อสักครู่เราได้ปล่อยให้เบรก มีเวลาได้คลายความร้อนนะครับตอนนี้ก็เกียร์2เช่นเคยนะครับ เกียร์1ไม่ไหวฮะเพราะว่าโอ้โห มันเครื่องมันขึ้นไปที่ 4,000 รอบ มัน redline ตลอดเวลาเดี๋ยวเครื่องมันจะ overrun เอานะครับ โอ้นี่ไหลลงแบบ <laughs> นี่ฮะไหลลงเร็วนะครับ เบรกฮะ คือใจความสำคัญของการขับรถในลักษณะแบบนี้นะฮะก็คือการโอ้โห ไหลลงเร็วมากครับ ต้องใช้สมาธิก่อนนะฮะ เพื่อไม่ให้เครื่องมัน รอบสูงเกินไปนะครับเบรก เวลาปล่อยเบรกเนี่ยปล่อยให้สุดเท้านะครับเพื่อนๆ โอเค อ่ะเข้ามาเกียร์ดีปกติได้แล้วครับ การปล่อยเบรกนะครับต้องปล่อยให้สุดเท้านะครับอย่าแตะที่แป้นเบรกไว้ตลอดเวลาเนื่องจากว่า บางคน กลัวว่ารถจะไหลเร็วเกินไปนะครับก็ถอนมาแค่ครึ่งเท้าสรุปว่าเบรกนะฮะเขาไม่คลายตัว 100% ถ้าเบรกกับจานเบรกยังสัมผัสกันก็จะเกิดความร้อนตลอดเวลานะครับ แต่ความสำคัญของการขับรถลงเขาในลักษณะแบบนี้ก็คือการใช้เกียร์ต่ำ หรือใช้เกียร์1เกียร์2เนี่ย เพื่อช่วยลดชะลอความเร็วนะฮะ เพื่อลดภาระของการใช้เบรกก็คือใช้เบรกสลับกับ Engine Brake นั่นเองนะครับถ้าเป็นภาษาที่ เพื่อนๆจะเข้าใจง่ายมากขึ้นก็คือการใช้ เครื่องยนต์นะครับ กับระบบเกียร์เครื่องยนต์นะครับมาชะลอความเร็วของรถ เพื่อลดภาระของการใช้เบรกชะลอความเร็วนั่นเองครับก็คือใช้2ส่วนร่วมกันเพราะถ้าเราใช้เบรกแค่อย่างเดียวนะครับมีสิทธิ์ที่เบรกจะเกิดความร้อนจนเกิดความเสียหาย และสุดท้ายทำงานไม่ได้นั่นเองครับ อันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ต้องบอกว่าถ้าขับมาเนี่ยผมอยากให้ทุกคนมีข้อมูลนะฮะเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดเลยอำเภอเชียงคานนี่แหละเส้นทางนี้ GPS ชอบพามานะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็เลี้ยวขวาเหมือนที่การคลิปโด่งบอกแต่ว่าถ้าใครอยากมาดูความสวยงามของเส้นทางนี้นะครับเนื่องจากว่าเส้นทางนี้เขาเรียกว่าเป็นทางตรงลงเขาหรือว่าทางตรงเลขหนึ่งนะฮะที่โด่งคิดว่าน่าจะยาวอันดับต้นๆของประเทศไทยหรืออาจจะยาวที่สุดของประเทศไทยก็ได้นะครับใครที่อยากมาในเส้นทางนี้ก็ขับรถดูแลเบรกเราให้ดีนะครับแล้วก็พยายามที่ จะ ระมัดระวังนะครับ ไม่ว่าจะขับมาในเวลากลางวันหรือกลางคืน ยิ่งกลางคืนเส้นทางนี้เปลี่ยวมากๆนะครับทุกคน สำหรับ EP นี้ก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับ อยากให้ทุกคนเที่ยวสนุกแล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับสำหรับ EP หน้าโด่งจะพาไปอัปเดตเส้นทางไหนอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้อัปเดตเส้นทางและจุดอันตรายทั่วไทยไปพร้อมๆกันครับ
ขอบคุณโฮค่าแคมเปอร์ทักกับทุกการเดินทางค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ